เจ้าหญิงอลิซ
ขอประทานโทษนะคะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ฉันอยากกินอะไรสักอย่างค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฉันอยากกินพิซซ่าและไข่ค่ะ
อ่าฮะ โอ้ใช่
ขอบคุณค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เรามีออเดอร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พิซซ่าและไข่ โอเคค่ะ เราต้องรอ10 นาทีนะคะ
โอ้
โอ้โอ้
โอ้โอ้
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ ฉันหิวจังเลยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ
Cool.
ตอนนี้ได้เวลาปรุงไข่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้ ไม่มีไข่ค่ะ
โอ้ไม่
อลิซไปที่ฟาร์มกันเถอะค่ะ เราจะไปหาไข่ได้ที่นั่นค่ะ
กุ๊กกู
ขอประทานโทษนะคะ เราขอซื้อไข่หน่อยได้ไหมคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าฮะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ไข่พร้อมแล้วค่ะ โอ้ โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ
มันอร่อยมากค่ะ แต่มันเล็กไปหน่อยนะคะ ฉันต้องการไข่ใบยักษ์ค่ะ
โอ้ใช่
เกิดอะไรขึ้นคะ
ใหญ่ค่ะ
อ่าฮะ ไข่ใหญ่นะคะ โอเคค่ะ เวทมนต์เล็กน้อยนะคะ
โอ้โอ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
นี่คือทั้งหมดสำหรับฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ
อะไรคะ
ฉันยังหิวอยู่เลยอะค่ะ คุณมีอาหารอีกไหมคะ
มีค่ะ
อ่าฮะ ฉันอยากได้เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย แล้วก็กาแฟค่ะ
โอเคค่ะ
ขอประทานโทษนะคะ และฉันต้องการทุกอย่างในขนาดใหญ่นะคะ
โอ้ใช่
โอ้ ขอบคุณค่ะ เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย และคาปูชิโน่นะคะ โอเคค่ะ เราต้องการนมสำหรับคาปูชิโน่ค่ะ
อ่าฮะ
ฮะ นมเราหมดค่ะ ไปที่ฟาร์มกันอีกครั้งเพื่อหาวัวเถอะค่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องการนมสักหน่อยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ
คาปูชิโน่พร้อมแล้วค่ะ เหลือแค่เบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ คาปูชิโน่ของฉัน
Yummy!
มันอร่อยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ ใบเสร็จค่ะ
ทำไมมันถึงแพงจังล่ะคะ
ไข่ใบใหญ่ราคาก็แพงค่ะ
ฉันไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะคะ
คุณสามารถล้างจานได้ค่ะ
ฮะ โอเคค่ะ เฮ้ย มันคือเจ้าหมูน้อย หมูน้อยร้องว่า
มา
ไม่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 หมูน้อยร้องว่าอุ๊ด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 ใครอาศัยอยู่ในบ้าน
แมว
ไม่อลิซ มันคือวัว อลิซ ไปฟาร์มเพื่อดูและเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์กันเถอะ
เย้
ไปกันเถอะอลิซ
Okay.
ไปกันเถอะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
เราถึงแล้ว อลิซ ให้อาหารแพะทางนี้ ไปกันเถอะ
Uh-huh. Thanks. Oh. Uh-huh. Oh.
โอ้ มันน่ารักจัง กินให้อร่อยนะ มันคือแพะ แพะร้องว่าแบะแบะ
Okay.
อลิซ ดูสิ นั่นลูกกระต่าย อลิซ เราต้องทำอะไรต่อหลังจากให้อาหารสัตว์ ใช่ ล้างมือของเธอไง มาเติมสบู่กันเถอะ สะอาด
สะอาด
พวกเราอยู่ข้างในสตรอเบอรี่ มันคือปลา มาให้อาหารนกกันเถอะดีไหม
Uh-huh.
ว้าว อลิซ ดูสิ ที่นี่มีนกเยอะมากเลย <laughs>
Uh-huh.
มันสำคัญมากที่เราจะต้องล้างมือของเธอหลังจากให้อาหารสัตว์
สะอาด
Okay.
Uh-huh.
สถานีรถไฟนี้อลิซไปกันเถอะ
Okay.
เราพร้อมแล้ว
Panda.
ว้าว ดูสิ นั่นคือเสือ มาและลา ไปกันเถอะอลิซเข้ามาใกล้ขึ้นอีก นั่นลาดูสิ โอ้สวัสดีคุณลา ลาร้องว่าฮีฮาฮีฮา นั่นวัว วัวร้องว่าโม
Ma.
อลิซดูสิ นั่นม้า นี่คือหมู หมูร้องว่าอูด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  ตอนนี้เรารู้เรื่องสัตว์ทั้งหมดแล้ว เก่งมาก บ๊ายบาย
Bye bye.
อลิซดูสิ ตัวหนังสือละ
Wow. A.
โอ้
Oh my. Uh-huh.
กล่องปฐมพยาบาล ขอบคุณนะอลิซ
B. Balloon. O. C.
ดูสิอลิซ เมฆ
O. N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 . D.
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
Hello.
E. ดวงตา อร่อย F
ดูสิ
กบ
กบ
โอ้ไม่
โอ้ ฟิว G อลิซดูสิพนัน
เครื่องพันนัน
ขอบคุณ
โอ้
H อลิซดูสิเฮอริเคนอลิสวิ่ง ป้าโอเค
ไอ โอ้ ไอศครีม
อร่อย
อร่อย เจ
แจ็คเก็ต
โอเค เค
ว้าวอลิซดูสิ จูบ
L
ลิปกลอส
อาฮะ
M โอ้ สัตว์ประหลาดโอ้
ไม่ไม่
อลิซป้าอยู่นี่
โอ้ แม่นม แม่นม
ขอบคุณนะอลิซ
โอ้
ปลาหมึก
นะฮะ
นี่สำหรับเธอ
อร่อย พี่ ลูกหมา
ลูกหมา
คิว
ราชินี
เจ๋ง อา
โจร
S
S สลาม
T
แปรงสีฟัน
แปลง สะอาด U ยูนิคอร์น
V
ภูเขาไฟ No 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 no.
O
โอ้
O W น้ำ ไฮไฟวู้
X
ไซโลโฟน Y
สีเหลือง Z
C อลิซดูสิ
ม้าลาย
บ๊ายบาย
บายบาย